ไวน์ เคยกินไวน์
ลองลอง
น้ำประตันแม่ที่กินเลยกู
เป็นบาเอาบ้าง
เออมันเราไปกินข้างล่าง
เดี๋ยวเด้อ ด่านจานไอ้เตอโต๊ะ
นี่ละ
เพื่อเขาเปิดไหนบ่
อืมหอมเนอะ
พูดเลยว่า
เปิดระวัง
พูดเลยว่า
นึกว่าป้าไทยบ้านไปซักผ้า ไม่มา
อืมแล้วเราไปกินบุฟเฟ่ต์ป่ะ
ยังว่าอยู่แกไปนาน ยังว่าอยู่ว่าทำไมไปนานแท้
ที่ไหนได้แอบไปแล้ว
เราไปกินบุฟเฟ่ต์แล้ว
หอมมาแฝงมาแฝงหรือมาฟัก
แป้งมันจะยาวใช่ไหม
หอมมาแฝงนะมาฟักมาถือกลุ่มๆหอมหอมก็มาแฝง
ได้ปะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แค่ขายได้ตอนนี้
บึ้งอะไรเลย
มันตั้งกล้องเลย
ก็ไลฟ์สดไว้
นิดน้อยนึง
พอไปจะว่าทำไมครับทำไมครับ
ไอคลิป
โอ้เจ็บแก้วค่ะ
เอาขี้มันดึงออก
โอ้โหบาปไปเนาะ
อันนี้โจร
เอาเราก็เอาอะไรนะ ไฟได้มัดแฮวไว้แล้วก็เธออินเตอร์ขับมอเตอร์ไซค์เอาไปแบบนี้
อัน อันนั้นก็แขแขวน้ำนมไหมเล็กหน่อยไหม
อืมอันนี้ให้น้ำนมเด้
งั้นมันหูขวดนะครับ
เนี่ยโหมันสิรุดไปน้ำเลย
ว่าน หมู่บ้านกวนเขาวันนี้เขากวนเพื่อน
อืม
เล่นเล่นน้ำมันไซค์
อืม
ถ้าเป็นคนที่คิดอีหยังลึกซึ้งเนาะคิดได้เห็นภาพพร้อม
เอ้ย
โหมเศร้าเลยมัน
เอาก็คิดเนาะช่างวิ่งตามมอเตอร์ไซค์
ลืมยังลืมยังดิ
ฟ้าไป ฟ้าไป
เจ๊เพียวมอไซค์
เอาแล้วกินไปขำไปน้องวิว
มันสีแข็งเขา
อดขำไม่ได้เนาะ
มันสีกับม้าเขา
เออน้อยผัดเนาะ หนึ่งอะไรนะ
เพื่อน
หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งหกเก้า
เออ
รถพยาบาล
แคนเข้าเลย
มาซอยนะครับอันไม่ค่อยเป็นหยัง เข่าออกทางดัง
เออเขายังบอกกันก็ยังจินตนาการเก่งอยู่ อืม
พยายามจะไม่หัวเราะแล้วเนี่ย
ใช่พยายามคิดอันอื่นไม่ได้เราจะไม่หัวเราะ
ยังสมัครไม่ได้สมัคร
สวดนำแน่นี่ เขากับไปเยอะเขาเนาะเขาไม่ได้เขาเยอะไอ้นั่นน่ะเมืองนาเขาเนี่ย
อืม ไอแนนมันอุตส่าห์อดไว้แต่ไม่หัวเราะ
อืม ไม่ได้เคยกินบ่
ปลากินอยู่สองคำสามคำ
บ่
อืม
คือไม่เห็นบ่
พักแม่ดาปลูกบ่
อืม
คือหอยแครงมันเนาะ
แม่ดาเรามือเย็นเลยเราปลูกอย่างเราเพิ่มได้
อืม
มา
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ยกำลังขึ้นเต็มเลยตอนเนี้ย สวยด้วย
ปลูกตีดเบิร์ดหนูอันก็เนา
อืม เดี๋ยวรอกินผักบุ้งพี่เด้อผักบุ้งกำลังขึ้น
แค่เอาน้ำปลูกมาเลยก็ตายเบิร์ด
อืม
ปลูกบ่รดน้ำ
อืม
แต่ขนาดแม่ ย่าเราปลูกมาส้มพูใหญ่เป็นหน่วยเดี๋ยวว่าเขาเก็บกินแล้วแค่เอาไปแต่งเธอเธอเดียวเท่านั้นล่ะ
อืม
ตาย
ตายตายพร้อมกันสองต้น
อืม
เขา รู้ไหมแพลว
ผักบ่
อืม
เขาบอกว่า
อุตส่าห์หวังดีบ่
ใครที่บอกว่าเราปลูกผักไม่ขึ้น เราต้องปลูก
อืม
เราต้องปลูกให้ได้นะ เออ ต้องปลูกให้ประสบผลสำเร็จเห็นไหม
ปลูกอยู่น้ำบ่ฮอด
เห็นไหมพี่นะพยายามเห็นไหมหลังบ้านนี่
อืม
แตงเริ่มขนาดนี้แล้วสวยมากเลย
เราก็ขึ้นแล้วเนาะ
อืม
จริงนะเขาบอกว่าอุ้ยไปซื้อเขากินไป
ปลูกแต่ว่าไม่ได้ดูแล
อืมปลูกได้อยู่แต่ว่ามันโค้งนะ
อืม
พี่ก็เลย โอ๊ยไม่ได้แล้ว
รดน้ำแน่เออไปซะก่อน
อืมอื่นก่อน
วางก็
จนลืม ขนาดต่อต่อกอกไว้เกือบทุกต้นเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวจะเปิดเบ้าน้ำดู
อืมยินดีละ
อืม
แล้วเดี๋ยวย้ายไปเปิดน้ำก็ยังมีเอส
คือบ่เจาะ คือไม่ได้นะ
เจาะเถอะเหรอ
เดินท่อไปปกติเลย แล้วเอาสว่านไปเจาะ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 มองกัน
อ๋อ เป็นป้อง
อืม
มันก็สิเปลืองน้ำไปยังล่ะ น้ำบ้าน
นำหู้ไหม ตะกี้ยังบ่ได้ติดมิเตอร์เนาะ
มันว่าไอ้ว่าในจอโซลาร์เซลล์จอบาดาลสิ
อืม ไปมาอยู่ที่แรกอ้าวน้ำคือหัวลายเหรอย่างไปเบิ่งเห็นแต่ต้นมะขวานแล้วน้องมองแล้วเจาะ
น้ำโพไหลดิ
อืม
เจาะท้อส่งน้ำอ่ะ
เข้าตลาดเอส
อืม ทำผักหวานแล้วก็อ้อมเพื่อนอยู่ได้
แล้วเรามากินเนาะ
อืม
ถ้าเอ็นว่าเฮ้ยวิวขายพร้อมเนาะ สมัยแต่กี้ทางผู้ไทยฮิตฮิตปลูกผักหวานอยู่เฮินนะ
อืม
อืม
เอ๊ะทำไมถ่ายรูปไอ้เนี่ยเนี่ยมันหลับตาทุกครั้งเลย ทั้งสามภาพเลยเนี่ย เดี๋ยวถ่ายภาพใหม่ดีกว่าเนี่ยอย่าหลับตาเลย
บอกบอก
แปลกมากเลยอ่ะ
ลืมตาบอกลืมตา
เออก็เอ็ดหน้าตายังไง
เอา ลืมตา เออ
หนึ่งสองสี่
ลืมตา
อืม
เออไม่ไม่ได้ตาขนาดนั้นพอดีพอดีกำลังพอดี
พอดีพอดีเลย
ไอ้ไอ้ ไม่ไอ้
พอดีเหรอ
พอดีเลย เธอหน้ากับถ่ายแบบนั้น
ไม่มันน่ารักอยู่
เออ
แต่ตอนแรกอ่ะมันเป็นตาอย่างนี้
ตาเยิ้มๆปะ
แต่ว่า เวลาถ่ายไปตามันเป็นอย่างนี้ได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่
พอดีเลย
ขนาดว่า
เอ
เอ็ดตาโลกนะ
อ
อืม
โอ้ยแต่เห็นเธอเลยก็บอกเขาก็จะหลับอย่าหลับ เขาไม่ได้นอน
ดังพอแล้วครับ
อืม เขาไม่ได้นอนบ่ที่ได้หลับแท้
นั่น นั่น
ตาเป็นแบบนี้เนาะ
เฮ้ย ดำ ดำ
น้องๆมาจอดท่าหรือเปล่า
ดำ
เมื่อคืนนี้เห็นจะคุ้ม
ไปคัดลอกรถเท่านั้น
พาหึงบ่ มาบ่
ลึกเนาะ
อ๋อไปกระโดดรถ
ขั้นไหน
นั่นเลย นั่นต้องเข้า
ของเจ้านั่นแหละ
อื มนี่เสียใจอยู่ ตากแดดแบบ โอ้ยไม่เคยเอ่ยเลย <coughs> ไม่ได้มองเจ้า
หาหมองห่มบ่ได้เลย
หาผมบ่ ผมมะม่วง
ต้นไม้ก็หลายอยู่แต่ว่ามีอยู่ห้องสวน
อืม
อืม
ข้างนี้เลย
หกโมงอย่าไปจอดเด้อ อย่างเลยเด้
อย่างคือ
แม่น
เอออย่าไปจอดเลย เออย่างเต็ม
ข้างนี้เลยสันนี่
อืม
ข้างที่สูง
ไปจอดอยู่บุญ
ข้างหน้าคุณเนาะ
บ่ในหมู่ในบ้านยางมาเอา
โอ้
เปล่า
อืม
ก่อนก็ขึ้นก่อนก็ขึ้น
พอดีแล้วมาเอ็นยามสิบโมงเปิดยางมาจากคุณ
เราจะมาหอนนา
วนครับ
ลักกระดูกอัน กระดูกหมู เด็กน้อยสองตัวของป้าได้นี่
<coughs> ไม่ได้ซื้อกระดูกลิงมา
โอ้
ไม่ได้แม่นนั่น พอกระดูกได้อันนี้ก็แม่น
อ๋อ
อืมอืม
รักเอาก็เดียว
ทำไรอ่ะ
นี่ก็แม่น
มากินข้าวก็เฮาอีก
กินดีก็ห้า
เนื้ออกไก่ปะ
อืม
ก็เลี้ยงดีแบบ
อืม
เอฟซีของลูก
ของแพ้ได้เกินไป
ก็จะเลี้ยง